เป็นเกมกระจายเงินให้กับนักช็อปค่ะ เข้ามาเท่าไหร่กระจายออกไปเท่านั้น เข้ามาเท่าไหร่กระจายออกไปเท่านั้นครูเจี๊ยบขออนุญาตยกตัวอย่างใน Happy Fruity น่ะใครที่ปลูกเกมกล้วยไว้แล้วจะเข้าใจเนาะเพราะว่าท่านเข้ามาเล่นแล้วท่านเข้าใจเนาะอ่ะในเกม Happy Fruity เนี่ยอ่ะขอเปิดดูตรงนี้แล้วกันเราจะมีผลไม้อยู่4สวนนะคะอยู่4ชนิดเนาะ เนี่ยค่ะ กล้วยส้มแอปเปิลทุเรียนนะคะและวันนี้ผลไม้ทุกชนิดเนี่ยจะมีค่าลิขสิทธิ์ของเขานะคะยกตัวอย่างกล้วยจะมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่300กล้วยมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ต้นละ300หนึ่งเลขบัตรประชาชนสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวลิขสิทธิ์เดียว ส้มมีค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ 1,000 บาท 1,000 voucher ซื้อได้แค่ต้นเดียวลิขสิทธิ์เดียวแอปเปิล 3,000 นะคะต่อต้นนะทุเรียนเนี่ย 6,000 นะคะซื้อลิขสิทธิ์ได้แค่ครั้งเดียวและวันนี้เงินค่าลิขสิทธิ์ที่มีคนเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์ตรงนี้จะถูกกระจายออกไปค่ะให้กับคนที่เป็นนักช็อปและอยู่ในเกม Happy Fruity ด้วยนะนักช็อปที่เล่นเกม Happy Fruity ด้วยนะไม่ใช่ช็อปอย่างเดียวแต่ไม่ได้เล่นเกมกับเขาก็ไม่มีสิทธิ์มารับมามีส่วนได้ตรงนี้ไม่ได้มีส่วนได้จากการกระจายรายได้จากเกมตรงนี้โอเคไหม300ตรงนี้จะถูกกระจายออกเป็น2ส่วนค่ะทุกลิขสิทธิ์เงินมาเท่าไหร่กระจายไปเท่านั้นอ่ะมา300ก็จะถูกกระจายออกเป็น2ส่วน ส่วนละ 50% นั่นก็คือ150ค่ะ150แบบนี้เลยค่ะ กระจายออกไปนะคะที่แน่ๆก็คือส่วนที่1จะกระจายไปหาผู้แนะนำของเขาค่ะคนที่แนะนำค่ะเขียนว่าผู้แนะนำเนาะ ส่วนที่2ก็คือกระจายขึ้นไปหาคนในระบบค่ะ ขึ้นไปหาคนในระบบนี่แหละนะคะที่อยู่ข้างบนข้างๆด้านข้างด้านบนด้านซ้ายด้านขวาไม่แน่ใจนะคะระบบจะกระจายออกไปแบบนี้ให้คนอยู่ในระบบเท่านั้นนะคะสรุปมา300ก็ออกไปกระจายออกไป300เก็ตไหมคะส้มก็เช่นเดียวกันมาเท่าไหร่ก็ถูกกระจายออกไป2ส่วนเหมือนกันนะคะส่วนละ 50% ค่ะ ส้มก็จะถูกกระจายไป2จุดจุดละ500 2ส่วนแบบนี้นะคะส่วนที่1กับส่วนที่2ส่วนที่1ก็ไปหาผู้แนะนำเช่นเดียวกัน ส่วนที่2ก็คือคนที่อยู่ในระบบเกม Happy Fruity ค่ะแล้วแต่ระบบจะกระจายออกไป จะกระจายออกไปแบบนี้ทุกครั้งไม่มีเก็บเหลือไว้นะคะมาปุ๊บก็กระจายออกปั๊บทันทีแอปเปิลก็เช่นเดียวกันถูกกระจายออกเป็น2ส่วนเหมือนกันทุเรียนก็กระจายออกเป็น2ส่วนเหมือนกันหมดเลยนะคะ 50% เนาะแบ่งครึ่งกันเลย 3,000 ก็กระจายไปครั้งละ 1,500 6,000 ก็กระจายไปครั้งละ 3,000 แบบนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่จะมีสิทธิ์รับรายได้จากตรงนี้ก็คือคนที่อยู่ในระบบเกม Happy Fruity แน่นอนแช่แป้งคนที่ได้ก่อนคือผู้ที่แนะนำคนที่ซื้อลิขสิทธิ์นะ คุณซื้อลิขสิทธิ์กับใครผู้แนะนำคนนั้นได้คนที่แนะนำคุณมาได้เนาะเราแนะนำใครออกไปเขาซื้อลิขสิทธิ์คุณรับทันทีค่ะส่วนที่1ค่ะของผลไม้แต่ละชนิดเนาะส่วนที่2ก็คนที่อยู่ในระบบค่ะ เข้าใจตรงกันแบบนี้ก่อนเนาะกระจายไปหาคนในระบบค่ะกระจายออกไปหมดแบบนี้เลยทั้ง4ผลไม้ใคร get แล้วพิมพ์ get ให้หน่อยนะคะใครที่ตามมาเนาะจากการฟังไลฟ์ผู้นำช่วงบ่าย2เขาสอนคุณปลูกกล้วยกันไปแล้วนะคะรับรายได้หลักพันกันไปแล้วจากสวนกล้วยเพราะว่าสวนกล้วยเนี่ยรับกำไรเนี่ย ต้องเรียกว่าเงินที่กระจายไปให้คุณเนี่ยคุณเจ๊ขอใช้คำว่ากำไรก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรเพราะทุกคนซื้อลิขสิทธิ์กันแค่ครั้งเดียวเนี่ยกล้วย300ครั้งเดียวเนี่ยคุณนั่งรับกำไร 50% แบบนี้ค่ะคุณเป็นผู้แนะนำก็รับไป150แบบนี้ค่ะส้มก็เหมือนกัน 50% คือ500แอปเปิล 50% คือ 1,500 ทุเรียน 50% คือ 3,000 ค่ะนั่งรับกำไรแบบนี้ไปเป็นค่าลิขสิทธิ์ค่ะ คนที่มารอบเที่ยงคุณก็นั่งรับกำไรจากสวนกล้วยไป รับครั้งละ150 150ถูกต้องไหมถูกต้องนะ